ป้าลาตีทำอะไรอยู่คะ
คัดมังคุดค่ะ
เหรอ นายขัดลูกนายอยู่
คัดโอ้คัดดูใหญ่ดูเล็กค่ะ
อ๋อ มีไล่ซี่นะ
มีได้ซี่นี่คัดค่ะคัด ดำดำแดงแดงนี่ลูใหญ่ลูเล็ก
อ๋อ ร่อยไม่ร่อยอะมังคุด
ร้อยค่ะ
เหรอ
ว่านร้อยค่ะ
ได้หลายที่ลองชิมเลยที่ร่อยจริงไหมอ่ะ
ร้อยค่ะ
โอ้โห อุ้ยมีซี่ซี่พูอ่ะน่ากินมากเลยอ่ะ
น่ากิน
อ๋อ อุ้ยน่ากินมากๆเลยทุกคน อ่ะได้ลองชิมนะที่ อือหือ สุดยอด
อืม ว่าน อมเปรี้ยวอย่างร้อยเลย
เหรอแล้วถ้าใครอยากกินทำเพื่อนี้
ค่ะ ถ้าใครอยากกินก็ให้ถักทายไปที่ควีนโอค่ะ
อ๋อ ยายจะเป็นคนคัดส่งให้เหรอ
ยายยายจะขัดส่งให้ค่ะ
อ๋อนี่มือคัดเลยนะ
ค่ะ
เออ
ว่านจ้ะ